อยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้โบรกเกอร์ที่คุณเล่นอยู่ มันมีการทิ้งไส้ลงไปแบบนี้นะครับ แต่คุณไม่ได้ออเดอร์ เพราะว่าเส้น buy เนี่ยจะต้องใช้เส้น spread ข้างบนใช่ไหมครับ เขาเลือกที่จะไม่ limit กราฟ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่สงสัยในตัวโบรกเกอร์เขา ราคาก็จะถูกกดตัวลงมาแต่ spread จะอยู่ที่เดิม นึกออกไหม spread มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่ หนึ่งเก้าสามสาม ใช่ไหมแต่ราคาเนี่ยมันทุบลงมาทำไส้ให้คุณเห็นว่ามันเคยมีร่องรอยลงไป ตุ้ม แต่มันเป็นการถ่าง spread ถ่าง spread ในระยะ สองพัน จุด พัน จุด เพื่อที่คุณจะไม่ติด buy limit เพราะว่า spread คือเส้นราคาเสนอซื้อคุณเนี่ยมันไม่ลงไปแตะเส้นออเดอร์ด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะเสียโอกาสในการได้กำไรไม้นี้ขึ้นมาอีกเหมือนกัน พวกคุณดูนี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าแบงค์นะครับ ธนาคารต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาเสนอซื้อกับราคาเสนอขายที่แตกต่างกัน เราเรียกว่า raw spread ซึ่งทองคำเนี่ยเขาส่งไปแค่ สาม ดอลลาร์สหรัฐ แล้วเขาส่งไปให้ใครล่ะ ในเมื่อธนาคารไม่สามารถที่จะทำ leverage ได้สูง ธนาคารทำได้สูงสุดคือ หนึ่งต่อห้า ธนาคารก็เลยส่งไปให้ แอล พี นะครับ หรือว่า liquidity provider ซึ่ง แอล พี ในระดับโลกเนี่ยจะมีอยู่ตอนนี้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ เจ้า เพราะฉะนั้นธนาคารเนี่ยก็จะส่ง spread ดิบเนี่ยนะครับ มาหา แอล พี หมดเลย จากทุกธนาคารทั้งโลกนะครับ กับหลาย ๆ แอล พี หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แอล พี เนี่ยก็จะทำหน้าที่เลือกราคาฝั่งเสนอซื้อกับฝั่งเสนอขายที่ดีที่สุดของแต่ละแบงก์ เพื่อให้ spread เนี่ยมันชิดที่สุด หลังจากนั้นเนี่ย แอล พี ก็ส่งสัญญาณนี้นะครับ ไปให้กับโบรกเกอร์ หลังจากนั้นโบรกเกอร์ก็ส่งราคาต่อมาให้เทรดเดอร์ พอเทรดเดอร์จะเทรดทีนึงเกิดอะไรขึ้น โบรกเกอร์เนี่ยจะถูกนับเป็นหนึ่ง player เสมอ เทรดเดอร์ทั้งใต้โบรกโบรกหนึ่งเนี่ยจะถูกนับเป็นหนึ่งเสมอ แล้วที่ แอล พี โบรกเกอร์จะต้องไปเติมเงินในกระเป๋าเอาไว้ เราเรียกว่า Omnibus เป็นกระเป๋าของแต่ละโบรกเกอร์นะครับที่ต้องไปเติมเงินไปที่ แอล พี ทีนี้เนี่ยพอเราส่งสัญญาณซื้อขายมาปั๊บเนี่ยไอ แอล พี เนี่ยมันก็ส่ง raw spread นะทุกคนมาให้กับโบรกเกอร์อีก เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมมองแบงก์กับ แอล พี เนี่ยคนเดียวกัน แค่แบงก์เนี่ยทำหน้าที่ได้แค่หนึ่งต่อห้า แต่ แอล พี เนี่ยทำหน้าที่ได้ถึงหนึ่งต่อร้อย แล้วโบรกเกอร์เนี่ยเอามาบวกเองเป็นหนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อสองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะมี MetaQuotes พวก เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ cTrader Trading View Live Trade แล้วก็แพลตฟอร์มอะไรอีกมากมายนะครับ เป็นต้นนะครับ ต้นทุนของโบรกเกอร์คือ สาม ดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าโบรกเกอร์เนี่ยเอามาขายให้กับเทรดเดอร์อย่างเราเนี่ย สามสิบ ดอลลาร์ เพราะว่าโบรกเกอร์เนี่ยจะส่งสัญญาณของเทรดเดอร์ไปให้กับ แอล พี กลับไปที่แบงค์ได้เนี่ย โบรกเกอร์ต้องไปจ่ายไอ้นี่ สองจุดเจ็ด เหรียญ ไอ้นี่ สองจุดเจ็ด เหรียญ ไอ้นี่อีก สองจุดเจ็ด เหรียญ แล้วเขาก็เอาไปให้ Introduce Broker อีก สิบ เหรียญ โบรกเกอร์จะลงทุนกับค่าการตลาดหรือพวก ไอ บี เนี่ยเยอะมากเพื่อที่จะดึงคนเนี่ยมาล่อคนให้เข้าไปเล่นในโบรกเกอร์แต่ละโบรกทำให้เทรดเดอร์เนี่ยต้องเทรดในราคาที่แพงขึ้นใน spread ที่กว้างขึ้น อันนี้คือ Book A ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารับกินเองก็คือตัดข้อนี้ทิ้งไปเลยครับ รับราคามาแล้วไม่ส่งราคากลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยทำการส่ง raw spread สาม ดอลลาร์มาให้ แอล พี แอล พี ส่งราคา raw spread ไปให้โบรกเกอร์ โบรกเกอร์เอาไปชาร์จ เพื่อให้ค่า spread มันแพงขึ้น ทุกๆหนึ่งหลอตจากที่เราจะต้องเสียแค่ สาม ดอลลาร์ เราต้องเสีย สามสิบ ดอลลาร์ตอนเราออกออเดอร์ สามสิบ ดอลลาร์นั้นถูกเอาไปจ่ายให้ใครครับ แพลตฟอร์ม พวก เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ cTrader TradingView พวกนี้ สองจุดเจ็ด ดอล แล้วก็อีก สองจุดเจ็ด ดอลเอาไปให้ Liquidity Provider เป็น ห้าจุดสี่ ดอล บวก raw spread เป็น แปดจุดสี่ ดอลลาร์ แล้วก็ให้ ไอ บี อีก สิบ ดอลลาร์ ก็เป็น สิบแปดจุดสี่ ดอลลาร์ โบรกเกอร์จะเหลืออยู่ สิบเอ็ดจุดหก ดอลลาร์สหรัฐ เอาไว้บริหารจัดการเป็นกำไร เพราะฉะนั้นการส่งเข้าตลาดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มี player เล่นเยอะพอในโบรกเกอร์นั้นๆเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มค่าในการเปิดโบรกเกอร์ เพราะว่าค่ารายเดือนของ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ค่าบริการ แอล พี Bridge สุดท้ายแล้วเนี่ยโบรกเกอร์ที่คนเล่นน้อย ก็เลยเลือกที่จะไม่ส่งตลาด เพราะว่าส่งตลาดไปตัวเองก็ได้แค่ สิบเอ็ด เหรียญ เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์มีวิธีมากมายนะครับ ที่จะ trick คุณนะครับ เช่น limit เอาไว้ไม่ให้กราฟที่ spike เร็วเกินไปภายใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยเกิดการแบบนี้นะครับ สอง ถ่าง spread เพื่อให้คุณเนี่ยไม่สามารถไปโดน buy limit sell limit ได้ สาม ก็คือไม่ matching order เลย เราเรียกว่า requote ก็คือราคาลงไปโดนแล้วไงอ่ะ requote ไปเลย และ สี่ ถ้าเป็น sell stop buy stop คือซวยด้วย คือไปเปิดออเดอร์ตรงที่มันไปไกลที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์ที่ fair play คือกราฟเป็นยังไง ราคาไปถึงต้องเป็นอย่างนั้นโบรกเกอร์ควรจะปกป้องเทรดเดอร์โดยการที่จำกัด spread ไม่ให้เกิน แปดสิบ หรือไม่ให้เกิน ร้อย มากสุด ไม่งั้นอย่างนี้ เวลาราคาทุบตู้มลงไปแต่ spread ยังถ่างอยู่อย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ไม้ buy กลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยอมให้โบรกเกอร์กระทำกับเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ นั่นคือคำถาม